เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆมาปลูกผักบุ้งแก้วลอยน้ำนะครับ ตอนนี้ผมมีผักบุ้งไว้อยู่แล้ว นะลอยอยู่ในน้ำอยู่แล้ว <coughs> เดี๋ยวเราก็จะเอาหลักลงไปปักนะครับ ผมก็จะเอาหลักลงไปปัก แล้วก็เอาผักบุ้ง มาพันที่หลักไว้เนาะ นะครับ แล้วก็เอาเชือก มาผูกรัดไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ผักบุ้งลอยไปไหนได้นะ <coughs> ก็ เตรียมหลักมาอยู่10หลักนะครับ10หลัก เดี๋ยวเราก็จะลงไปปักข้างล่างเลย น้ำก็ไม่ลึกนะฮะน้ำไม่ลึก น้ำก็ประมาณ เกือบเอวนะ ปัก เดี๋ยวเราก็จะทำ2แถว นะฮะทำ2แถวแต่ว่าเดี๋ยวผมจะปลูกแถวเดียวก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยขยายไปอีกนะครับเพราะว่ามันเป็นรูปตัว L นะเดี๋ยวเราเอาแถวเดียวก่อน มีปลาด้วยนะปลานิลปลาตะเพียน นี่ครับน้ำก็ อยู่ สุดขาพอดีเนาะประมาณ80-90 เซน นะครับ เราก็จะเอา แบ่งให้มันได้2แถวก็จะให้มันอยู่ห่างจากฝั่ง สักหน่อยนึง นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราเดินเก็บเราก็จะเดินเก็บสองข้าง นะเดินเก็บสองข้าง นะครับแล้วก็จะ ปักกะระยะไว้ก่อนนะกะระยะไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอา ค่อยมาขยับแล้วก็ มาเอาผักบุ้งมาใส่นะ1 2นะประมาณ2เมตรนะครับ นะกะประมาณ2เมตร ความยาวน่าจะ20เมตรนะครับ20เมตรก็20 20ก็น่าจะพอดี นะ1 2 3 4 5นะฮะ ไม่เคยปลูกผักบุ้งแก้ว ไม่รู้ว่าเขาปลูกกันยังไง นะฮะ เดี๋ยวเราก็จะ ประมาณนี้นะฮะก็จะ อันนี้ก็เป็นผักบุ้งแก้วเนาะ เนี่ยมี ไม่รู้ว่ามันจะรอดไหมนะเพราะว่ามีปลานิลปลาตะเพียนด้วยนะปลากินพืช ก็พัน เอามาผูก เนี่ย มาพันใส่หลักไว้ ก็หวังว่ามันจะเกิดนะเดี๋ยวผมจะไปเอาผักบุ้ง อยู่ตรงฝั่งโน้น มาแล้ว อันนี้ก็เป็น ผักบุ้งแก้ว เราก็จะมาแบ่ง นะฮะ แบ่งแล้วก็มา พันใส่หลักไว้ เนี่ย รากเขาเดินแล้วนะฮะเราก็เพียงแต่ว่าเอามาเสียบใส่ไว้เนาะ แค่นี้แหละ ถ้าปลาไม่กินหมดก็น่าจะได้อยู่ น่าจะได้ผลผลิตอยู่ เดี๋ยวเราก็จะแบ่งไปเรื่อยๆนะฮะแบ่งไปเรื่อยๆ ก็ ปลูกไปแล้วแถวหนึ่ง นะครับปลูกไปแล้วแถวหนึ่ง เดี๋ยวมันยังเหลืออยู่ นะพอดีว่าผมใส่ไม่เยอะแถวหนึ่งไอ้กอนึงผมใส่ไม่เยอะเนาะเดี๋ยวเรามาให้ดู นี่ผักบุ้งแก้วเนาะ ก็อวบๆข้อก็อาจจะไม่ค่อยยาวเท่าไหร่เนาะ แล้วก็มีใบที่ ถ้าไม่หนอนก็ปลา เนาะไม่หนอนก็ปลากิน นะแต่ว่าปลายังตัวเล็กอยู่นะปลานิลปลาตะเพียนยังตัวเล็กอยู่ นะตอนนี้เราก็ปลูกได้อยู่ถ้าปลาตัวใหญ่ก็คงจะ ไม่ได้นะเพราะว่า เขาจะกินหมด นะฮะ เดี๋ยวเราก็จะมา ปลูกอีกแถวเดี๋ยวผมจะไปเหลาไม้ไผ่มานะครับปลูกอีกแถวหนึ่ง นะ ยาวอยู่ข้อยาวอยู่ เขา ใครเคยปลูกเนาะ บอกด้วยว่าเขา ดูแลยังไงใส่ปุ๋ยอะไรบ้างเนาะ แต่หลักๆพวกกินใบพวกนี้เนาะพวกหนอนกินใบอะไรพวกนี้ก็จะฉีดน้ำส้มควันไม้อะไรพวกนี้เนาะแต่ว่ามันต้องมีปุ๋ยทางใบแหละเนาะใช่ไหม ปุ๋ยทางใบ ถ้าใส่ปุ๋ยในน้ำก็โอ้โหนะน้ำเยอะ นะมันก็จะเปลืองปุ๋ยซะเปล่าๆแต่ว่าผมก็จะเอาปุ๋ยคอกมาใส่ นะปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้วัวนะเอามาเท นะครับ ก็ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ นะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับขอบคุณมากที่รับชม สวัสดีครับ